อีกอย่าง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนพี่น้องมื้อนี้ ป่นแมงดาต้มหอยพี่น้อง นี่ ต้มหอยโขงพี่น้อง อันนี้ก็ทอดไข่พี่น้องทอดไข่กะทอดเมื่อคืนทอดไว้ให้พ่อน้องแทนพ่อน้องแทนบ่ได้กิน นี่พี่น้องแจแมงดาพี่น้องมามาพี่น้องแซ่บคือเก่าคือเดิมพี่น้องโอ้ย
อือฮึ
เอาเล็กอันนี้ไปให้เอาเห็ดขาขับรถให้เนาะโอ้
น้องแทนเนาะ
ยืมแตะมู
ขาข้ามรถเนี่ยได
ขับรถไถนี่นะมันเอาเปลี่ยนสีเปลี่ยนหยังเล็ก
ขาขำหัวขาขำอันนั้นได้เฮ้ยเล็กนั่นเด้
นะเล็กอะนะ เล็กเล็ก
ขาขำนะเจ้าอันนั้นเจ้ากับอันนั้นเสื่อมอันนั้นปูแทกนะมา
ปรุงรสนะ
ขาขำหัวหลดนะเฮ้ย
มันเขาถ่ายตีนถ่ายหยังเขาเห็นเนี่ยมันสบาย
เวลาเราถ่ายตีนถ่ายยังมันเด้
มันสบายใช่ไหม
มีเล็กใช่ปะ
เนี่ยนะเล็ก เล็กปรุงรสนะ บ่อยากไปก็เชื่อ
เดี๋ยวเชื่อมาให้แล้ว
เสื่อมไว้ใส่ตัวเองนั่นแหละมันจะสบายตัวเอง อันนี้คือต้มหวานพี่น้อง เอาออกซะก่อนค่ะ
เฮ็ดยังไง
เปิดกระเทิงพอน้องแก้มมาเปิดกระเทิงก็ เทิงเติบเลย อันนี้คือต้มหวานพี่น้องต้มเมื่อคืนนี่แม่ของแทนบริทายเบิ่ง สบายดีพี่น้อง
ออกมายังอ่ะ
ซื้อ ซื้อมากล้วยเอาเอาออกเลย
ตัวนั้นก็มี
เอาออกเลย งานเบิ้งเขาเสียว
ให้ขี่อยู่แหละ
โอ้ยหอยนี่มันสิมีขี้ติเฮ้ย
เอาสั่งว่าว
เขามาเขาก็ต้มอีกกิโลเลย มาห้ามอย่าไปเฮ็ดของแม่ลูก
พี่พี่กินมังหอพี่ ฮะ
มีไม้คือไม้กินเขียวพี่น้อง ติดธงตลอด
นะไหม
มามาเงาะมาลูกมา อีเพิร์ดก็ยังทันได้แก่ซ้ำสบายดีปะลุงนะแม่ลูก สบายดีปะลุง <laughs> พอน้องแทนเพิ่นสิเมื่อเหตุงานคือเก่าพี่น้องเมื่อเหตุงานก็เมื่อเหตุน้ำหญ้านั่นแหละพี่น้อง หญ้าเจ๊สายแดงนั่นแหละพี่น้อง เออ เพิ่นสิมาคุดของน้ำ โอ้ยอีป้าอีลุงสิตีก้นตบก้นอยู่ดอก นั่งกระเบื้องหนึ่งตีนั่งบ่ได้ถือนะพี่มานั่งพี่ไหม มานั่งพี่ อืม ตบเมื่อคืนนี่พี่น้องเลย อืมนั่งหันแหละลูก เนาะพี่น้องถ้าเฮาอันได้ลายๆเนาะพี่น้องเฮาเทน้ำจิ้มราดเลยเนาะพี่น้องราดแล้วกับ แซ่บอะไรเนาะพี่น้องหอย มาทำให้ของแม่ลูกเด้อ มาทำให้อีแม่บ่ ไม่ยัง
อืม
ในของแม่ด้วยลูก บ่ายให้ของแม่ เขาแหละก็ลงยาลูกยาเฮ็ดยาเฮ็ด กินเขาแหละก็ลงไปเผากะคือเก่าพี่น้อง พอน้องแจนเพิ่นสิเมื่อขุดห้องน้ำ เพิ่นปั่นข้างหน้ากับบ้านแล้วแล้ว กินน้ำเบิกกันก็เลย ใช้ในปากก็เบิกแล้ว เอาทิ้มจ้ะ เอาทิ้มเอาไหมลูก แต่ละมื้อก็จะสิหากินหยังพี่น้องแม่แหละกินแบบบ้านๆเฮานี่แหละ ช่วงนี้ก็ เฮ็ดก็ยังบ่ทันได้ออก บักห้ามอย่าย่างได้ได้กว่า บักห้ามอย่าเฮ็ดของแม่ลูกอย่าเฮ็ดของแม่ เอออย่าเฮ็ดของแม่ อืม อืม แย่พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นกินแล้วแล้วเพิ่นไปแล้วพี่น้องเอ้ย เจ้าเพิ่นสิให้ผู้ใดเฮ็ดดำเสียมให้เพิ่น
เอามาแล้วเสียงมา
มาลุมเขา มาถามจะเอาลงมาลุม ไหนของแม่ลูก อืมพี่น้องเอ้ยน้องแทนนี่ พี่น้องอยากตีบ่พี่น้อง อยากตีแล้วมาตีเราเด้อ ถูนน้องแทนแล่นก็จะสะเนือนเบิดเลย บ่ห้ามก็อย่าเฮ็ดของแม่กว่าลูก มาไปนั่งขายพ่อผู้ไปไป ผู้ไปนั่งผู้ไป ไปนั่งขายพ่อผู้ไป บ่ห้ามอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดกำแพงเฮ็ด โอ้ย มานั่งกิน มักเงาะกา หาหน่วยนะพี่น้อง หาหน่วยนะเศร้าบาทพี่น้องเอ้ย น้องแทนแน่เนี่ยเพิ่นมากกิน ซื้อยังให้กินกัน กิน กินลูกกิน
อืมมันจะเป็นแม่มาครับ
มีของหวานของข้าวนะพี่น้อง กินแล้วเอาของหวานลงต่อนะพี่น้อง
อืม อืม
พอเพิ่นเมื่อกับค่ำเลยพี่น้องเยอะมาก ค่ำมืดบางทีเรากินข้าวอยู่เพื่อนแหละแล้วก็เพิ่นก็มา น้องแทนกับแม่กับเขากะคือเก่า หืม คำอยากมั่มยังลูก พอน้องแทนไปหาเยี่ยมเมื่อคืนนี่ได้แมงดาแปดโต กับหอยนี่แหละพี่น้อง มาทำอยากกินหอยบ้าง น้องแม่จีมานะ เอาเอา บางคำยำให้มันได้เด้อลูกเด้อ ยำมันแหลกๆก่อนเด้อจังอื่นเด้อ
มันคาคอเด้อ
คาคอได้ ซื้อยาวิตามินเม็ดอันเด็กเม็ดเรื่องๆนะ ซื้อให้นะบ่ได้อมบ่ได้ย่างข่อยอื่นลืดอื่นลืดอื่นลืดโล แป๊บเดียว ซื้อให้ แม่เราบักคำหยั่งบ่ได้ เนี่ยจะเศร้าเปื้อนจะเศร้า มุมเมาแต่เศร้าแต่เสี้ยวแท้
เจ็บปะ
เฮ้ย กะจะหวานกับไผ ก็ไม่เถาจะบอก ห่างห่าง
ผมนะ
อืมแต่ว่าป้าป้าเส้นจะว่าไม่เถาเส้นจะว่าอืมกะมึงอะไรงามเราวะมันพอดีเลยแหละเราวะ
ไปวานตาลุม
โอ้ยหามเอ้ยบัง โอ้ย เฮ้ย เมื่อยน้ำนองแทนพี่น้องกินข้าวยามใดต้องระวังเพิ่น แผนการของเพิ่นน่ะสูงคือแท้ ขอลงไปเห็นหัวมื้อเช้านี่เห็นหัว อ้าวขอแล้วว่าป้าป้าเสป้าอันเซนเหรอไม่เฒ่าจะว่า แน่ๆแลเรางามกะมึงและสิงามกว่าหมู่เราเขามึงและสิงามกว่าหมู่เรา อย่าให้ลูกเอาไว้ลงไปเกลืออีอัน เอาไว้ลงไปเกลืออีไข่ดาวมาไว้ เอาขึ้น เอาขึ้นนะ
บางบาง
กินยังกับโบแลน้ำหมูดอก ต้อง ใส่เวลากำกินกับน้องแทนนี่ ขึ้นเฮือนอีกเลย เฮ็ดยังบ่ทันได้ออก มาดู
เนี่ย
ต้มหอยเกลือแมงดา
พ่อไปไหนอ่ะ
จ้ะ ทำไมไปเฮ็ดดำเทียมเนี่ย
อืม อืม
หายพอได้ถ้าบ่หายมัน
อืม
ปูนเด้อ ปูนยังไง พออัน พออันลุงดาว หวานมันแก้วพี่น้อง แม่ของแท่นเห็นไก่แม่ของแท่นกับขาไก่จะเศร้า
ไปปะ
ตื่นมาบ่ได้ยังขึ้นแต่อย่าขึ้นแต่เฮือนเลย
ไป
คนอยู่ก็ขึ้น
ไป
แม่ของแท่นน่ะมันเศร้าเลยค่ะแม่ของแท่นเอาได้หน่อยตายให้แม่ของแท่นนี่แหละ แม่ลุงจะอะไรจะโตเนี่ย
ให้ก่อน จบแล้ว
มาลูกมา รวมป่องแล้วลูกลงมา ลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องแล้วก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนนะเนาะ